มาเกือหมูพี่น้อง สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ้าสบายดีตอนเช้าพี่น้อง อยู่คอกหมูคือเก่าเนาะ มาแล้วก็ก่อยห้ำแต่ปกติก็สิลุกมากิน มื้อนี้ลุกบ่ได้พี่น้อง หมูซอยลุกบ่ได้
นอนลุกลุก
ไปถามอัน ป้าที่เราเลี้ยงหมูก่อนในบ้าน เราบอกมันเป็นไข้หมูแม่มานเพราะว่าใส่รถมาแล้ว
น้ำซุป
มันสิปวดกระโตเฮามาไกลเนาะเว้ย
ก็บ่เป็นตั้งแต่มื้อแรกสองมื้อแรก
มันปวดกระโตอากาศก็เปลี่ยนนะเด้มันร้อน เพิ่นไข้แล้วลุกบ่ได้ เราบอกเราว่าคันอยากรู้ว่าหมูไข้มาบายเบิ่งหูมัน พอดีบายเบิ่งหูก็หูเย็น หูเย็นเย็น เป็นห่วงย้านพลาดแน่ ย้านไข้ทั้งไข้นี่ หมูผัดหมูไม่มานพี่น้องเอ้ย กลุ่มอุ้มลูกก็บ่ได้มันอยากลุกอุ้มลูกบ่ได้
หันนอนพักผ่อนซะก่อน
นอนดอก
มันลุกเองมันดอกมันก็ได้
แม่ใหญ่นะ อยากอาบน้ำก็บ่กล้ามัน
มัน ยาว
หมูท้องแรกอะ เราก็ยังบ่มีประสบการณ์ไปถามนำป้าเนาะ
สบายดี
ป้าในบ้านผู้เราเคยเลี้ยง
พี่น้อง
เขาเจ้าเลี้ยงฟาร์มบักใหญ่ๆหนึ่ง เมื่อย
กระบะมัน
ตามผู้เขาเจ้ารู้จักแหละเพราะ
ลุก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 
ให้มีแพทย์เนาะ
ต้องหาหมอเอา
โทรตามแพทย์แล้วมาเบิ่งให้
หูถึงยาวลีโลจนว่า
แพทย์ตัวเราซัก งัวซัก หมู
สิชุดข้อความยาวของมันนะ
อันนี้หมูก็ได้8 เดือนเด้
ยังสิใหญ่ขึ้นกว่านี้อีก
คันมันยังสิยาวกว่านี้ได้แม่
ตาย
คันมันแม่แรก
สิซ้ำของสาวน้อยค่ะไปเบิ่งวานแม่ขาวๆ
สิใหญ่ขึ้นอีกเด้อ
หมูเขาจะน้อยก็ใหญ่อันใหญ่นั่นนี่ค่ะ
อืมใหญ่ใหญ่กว่าตัวนี้เลย
เขาเจ้าน่ะอาบน้ำให้มัน เขาจะเลี้ยงแม่พันธุ์เนาะเขาจะเลี้ยงเลย
บ่ขนาดอันขนาดมันบ่มานเราก็อาบบ่ได้มันตื่นมันบ่เป็นหยังเราบ่ได้ย้านมันแข็ง
อันนั้นบ่ลึงน้ำเขาบ่กล้าอาบ
มันบ่เลือกน้ำ
เราบ่เคยอาบจักเทื่อแล้วมันบ่ลึงน้ำมันย้าน
นี่นะแม่ฉีดเขาในขางนี่เด่น มันก็ยังย่านมันก็ย่าเลยหอบฉีดซ้ำฉีดหลังอันนี้ มันเย็นมันซึมมา
เมื่อวานนี่อีแม่มาเกลือตอนเที่ยงพี่น้องปกติเกลือแต่เช้ากับเที่ยง สิเป็นนำแบบบ่เคยกินหลายแน่นะนี่
เคยกินลายบ่ลูกบ่
มันก็มีหลายส่วน
อ้าว
มันก็
มันเลี้ยงยากเด้หมู
กระโตไม่ทำบาดลูก
ก็ร้อนอยู่
หูมันน่ะเย็นแฮงคันหูเย็นน่ะมันไข้แล้ว
เออ
มันเย็นไข้
ของเฮาใส่แล้วมา เจ็บกระโตแหละหมูแม่มาน เขาเจ้าผู้เลี้ยงมีประสบการณ์แล้วต้องได้ซักกันไว้แล้วอะ
มันก็ได้คืนสองคืนนี่เนาะเนาะ
อย่ามันไข้ ไปเบิ่งลูกหมูเมื่อวานนี่ก็ยังบ่ได้ดอกพี่น้อง
สองมาคืน ห้องก็ได้ช้องมาคืนนี่พี่น้องเอ้ย เอามาช้องคืน
ก็ได้ 2 คืน
เดี๋ยว
3มื้อนี่
ถามหมอมาคนแล้วหมอ
รอหมอมาว่ามันเป็นหยังเนาะ
ฉีดยา
มีแต่เราไปถามแบบประสบการณ์จากคนเลี้ยงหมูเขาเจ้าว่ามันไข้
เนี่ยเป็นหน้าป้าไว้อยู่นะ
เนี่ยพี่น้องอุปสรรคของคนเลี้ยงหมู
เราอย่ามาแทงได้เลยเว้ย2 เดือน
มันบ่แท้
ฮอด2 เดือนนะ หายยามได้นี่ เราสิไปหาหมูน้อยมาเลี้ยงเป็นหมู่ หาซื้อยากตัวที่ได้2 เดือนนะเนาะ บ่แพงเลยพี่น้องเขาเจ้าขายโต2 เดือนออกนมมาเลี้ยงเลยอะตัวเฮาคุ้นเลยอะ 2,000 ตัวหนึ่งอะ หมูมันแพงเดี๋ยวนี้นะ ขนาดหมูลาดยังโตละ1,500เลยเนาะ 1,500 1,800ละหมูลาด
หมูมันขึ้นนะพี่น้อง ตัว2,000ตัวน้อย2,000
โอ้ยออดออด พาโซ
ถามหมอมา หมอฉีดยาให้ก็น่าสิเซาแล้วมันอยากลุกอยู่เห็นบ่
มันจะลุกลุกบ่ได้
เห็นหน้าผู้เจ้าน่ะอยากลุกอยากลุกอยู่หักลุกบ่ได้หักมันก็กินห้ำอยู่มันสวบกินมันอยากอยู่มันหิวอยู่
ให้กินน้ำนะอย่าให้มันกินน้ำก่อนเดี๋ยวนี้ รอหมอมาเนาะ แพทย์มาพี่น้อง ไข้บ่พ่อเฒ่า
ขายอยู่บ่แห้งปานใด
ไข้บ่แห้งแล้วอะ
มันบ่ค่อยฮ้อนปานใดเนาะ
ไข้บ่ไข้ก็สิลุก พลาดหั้นแหละเนาะ หมูแม่มานเขาเจ้าก็สิรู้พี่น้องเลาเป็นหมอแบบ ซักงัวซักหมูตลอดอะ บ่เจ็บลูกบ่เจ็บ
เงียบ เอาเข้ามาได้สองมื้อ
ลุกบ่ได้เลย
สิเจ็บตัวแน่นั่นแหละ
ได้แต่ทางหน้า
ครึ่งมาใช้รถยังมา
ใส่รถใหญ่มา
ก็ครึ่งเติบอยู่นะใส่เป็นช่องมาอยู่บ่
ใส่
เอาไปช่อง
แม่นใส่ซองมา
มันก็ครึ่งเติบอยู่นั่นแหละ
ช่องว่าช่องน้อยเด้พอดีหัดกระโต
มันบ่มีแนวแล้วคนของหมูมีแต่ เลี้ยงหมูเป็นอาชีพกับใครก็เลี้ยงแนวอื่นนี่แหละ
เนาะ
ใครก็เลี้ยงหมูอ่ะว่านั่นน่ะลูก
หมูมันแพง
แค่เลี้ยงหมูอ่ะนี่ ถ้าเลี้ยงหมูอ่ะเพื่อเจ้าจะได้ขายเจ้าก็ซื้อมามันกิน กันว่าสิเลี้ยงหมูอ่ะเลี้ยงหมูนี่ดีกว่า
มันยาก ก็เลี้ยงกัน
เท่าไรพ่อเฒ่า
งัว
ฮะ
เท่าไรนี่
ร้อยหนึ่ง
ว่า แม่ก็บ่ฮู้ซ้ำว่าอยู่มีหมอได้บ่ฮู้ว่าพ่อเฒ่าซัก
ซักงัวให้เรา
<laughs>
ฮู้ไปทานแม่เฒ่าปฏิกาเลยแต่บ่ฮู้
เออ ซักเล็กอยู่ใช้ โตหาที่ไปซักงัวอยู่
ได้ซักวิตามิน
ฝากหน้าหมอเฮงไป
มีแต่ถ้า อันนี้คือมีแต่ถ้าเบิ่งมันบ่พ่อเฒ่า
และออกทหารก็สิลงซักงัวอยู่นะหวะ
เออ
ออกแต่หน้าหวะสิไปซักหมูอยู่น้ำพุทา
แพทย์อยู่บ้านคึมบ้านเจซีพี่น้อง
เห็นบอกเราไปเรื่อยๆยังมาได้เราไป
เอาอยู่บ้านเจซีโทรแล้วก็ไป
พ่อเฒ่านะคนบ้านใดซะบ้านคึมนี้
ขึ้นสว่าง
เออ
คึมบ้านเจซีน่ะ
เออ
ว่าถ้าชักยางง่วยเขาในวิตามินนี่
ไป ครับ เดินไป
ลูกได้บะนี่ งัวก็ได้ลูกพี่น้องมีดำสิซักให้มาพร้อม ลูกเลยลูก
เห็นหน้าพระเจ้าแล้ว เออเห็นอยู่หน้าพระเจ้า
สาวลูกสาวเห็นอยู่เปล่า เห็นหน้าพ่ออ่อยอยู่บ่
มันหูดัง
บ่พาโซ แล้วก็บาปพี่น้องเอ้ยหมูแม่มานมันเมื่อย
ก็มันมานแล้วมันเมื่อยเด้คำว่าบ่มานมันก็สิบ่เมื่อยปานใดดอก
หลายอย่างเราอะ
เฮาก็สิ
หลายอย่างเราเนาะ มันสิตกใจมันไข้แน่ เจ็บกระโตแน่เพราะว่า หมูเฮาเอามาไก่หาหมูใหญ่ขอก
มันก็บ่ได้น้อยเด้เฮาใหญ่ว่ามันใหญ่แฮงว่าไงสมมุติมันใหญ่
บักใหญ่นะ จากประสบการณ์คนเลี้ยงหมูเขาเจ้าบอกว่า มาแล้วซักยาดีไข้ให้มันโลดเพราะว่ามันเจ็บกระโตอยู่แล้ว
ซักยากันไข้ เฮาเพิ่นบ่กล้าซักเด้หูมันมาเฮาก็บ่กล้า
เขาเจ้าก็มียาเด้ก็คือคนเฮาอะ ลุกได้ละบ่
ยังดอกฉีด
เอาน้ำแต่ใส่โอมาให้กิน ยังลุกบ่ได้
แม่มึงน่ะเอาเจ้า
ยังลูก
ไปมาแล้วก็พลิกนั่นนะ
ฮะ ฮะ ใครแต่มันหูพี่น้อง
มันโหมันคันโมบ่โหมันสวบมือนะ มีประสบการณ์แล้วบัดนี้ เขาว่าอัน บ่เขาก็มีประสบการณ์แล้วมันเป็นเขาก็ฮู้ว่ามีหมอมีแพทย์เด้เขาเฒ่าแล้ว
เราซักเบิดพอเฒ่าเราซักมาหลายปีแล้ว ก็สิซักงัวพร้อม
ว่าประสบ อุปสรรคของคนเลี้ยงหมูคือแนวนี้แหละหมูบ่สบายเจ็บท้อง
จาอย่าง คันเจ็บท้องมันขี้เป็นน้ำขี้แล้ว
มันหลายอย่างหมูบ่สบายเจ็บ
เฮาก็หมูเอามาใหม่เนาะเฮาก็ยังบ่มีประสบการณ์เด้เฮายังบ่เคยเลี้ยง เฮาต้องไปถามมื้อเช้าพากันไปถามคนเลี้ยงหมูพี่น้อง
ถามว่าเขาเจ้าหาหมออยู่ไส เจ้าว่าพ่อเฒ่าพ่อเฒ่า
บ่เฮาถามเฮาบอกอาการคนเลี้ยงหมูเขาเจ้าก็รู้แล้ว
นี่ก็บ่ค่อยไข้ปานใดเนาะ
ปะ
มันเจ็บกระตนกระโตมันบ่ได้ค่อยไข้ปานใด
ไข่บ่แห้ง สีดหมู สีดงัวสีดหมู
มาแล้วเจ้ามาสีให้บ่
อีหอมซักระยะวิตามิน เฮ้ยเฮ้ย
หอมยัง <laughs> ลี่ มาลี่ลูก
ซักยาบำรุงบ่หอม
มา มีดำ
ซักยาวิตามินนะหอม จักโดดมีดำไว้
มีดำมีดำ มานี่มา
มาไหมมีดำ งัวกระซักพี่น้องมันก็ได้ลูกบ่ยันบ่มีอ่ะนะ บำรุง งัวอีเถา เอามันนอนลงเลย อันกระซัก มันยันเด้อ มีดำกระซัก เออบาเจ็บลูก <laughs> อ้าวแซดไปแล้ว <laughs> มีแห้งแล่นบาดนี้ฮะ บาเจ็บมีดำมานี่ <laughs> มานี่ ไล่สกันเถอะ
แล่นเลย หอมไหม
ซักยังจะหอม
หอมบ่วิตามินบ่ลูก
พอเฒ่าหูยังบ่เศร้าอยู่ได้ นี่นะ
โอ้มันนานยังบ่เศร้า
เอาตัวเจ้ามาสอดให้ตอนนั้นนะ
เบิ่งให้เบิ่งหูมันเบิ่งดู ยัง
มันมีแต่กะควัดหูนะคันบ่ควัดหูนี่สิไข่อยู่ข้างวะ
เบิ่ง
บ่แม่นขางนี่ขางพี่
นี่บ่แม่น อีกไหม
สักหมูสักงัวสักหมา เป็นได้ลูกออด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 เป็นได้ลูก ฮะ เมื่อยบ่ลูกบ่ จักกะบาบนางพาโศกพี่น้องเอ้ย เอาแต่น้ำใส่โอให้กินห้ามยังกินบ่ได้ยังลุกบ่ได้ มามื้อเช้าก็เห็นนอนนั่นนี่แหละ เป็นได้ลูก เห็นแม่อยู่บ่เออ ใครแต่หมูหูพี่น้อง อยากลูกบ่อยากลูกพี่น้องเอ้ยลูกบ่ได้ มันพลาดได้นี่ ได้ซักแล้ว ได้ซักแล้วเอ้ย ได้ซักแล้วบ่น่ะ ซักข้าวหอมหูเน่าหูเศร้า สรยันแต่พลาดแหล้วนี่ พี่น้องเอ้ย สิได้มาใหายน้ำหมูอีกซะเนาะ เจ็บบ่
ติดตามไม้หมู
คันพลาดนี่เฮาละย่านมันลูกบ่ได้อีก
มันจะเป็นหยังมันบ่ได้หักในอีหยังเหยมันเจ็บเตียวซื่อๆมันจะเป็นหยัง
เออ เฮิงอยู่บ่เฒ่าจังลูกได้นี่
มันบ่ได้หักในหยังมันบ่เป็นหยัง มันมีไข่แต่มันก็บ่กิน
เออ
มันยากอยู่ได้มื้อเช้ามันหักลูกมากินบ่ได้
มันมีไข่อยู่
มันอยากมากินอยู่เฮาถ้าเทปุ๊บแล้วมันเห็นผู้เจ้ามันฮ้องโอมันอยากมากินนี่แล้วมันมาบ่ได้มันลุก
กินได้แต่น้ำเสโอนี่
มันพยายามอยากลุกกระโตอยู่แต่มันลุกบ่ได้
มันเจ็บมันเจ็บ มันคัดอยู่เดี๋ยว
พยายามอยากลุกขึ้นมาอยู่หักลุกบ่ได้
มันตื่นหมู
มันตื่นเนาะ มันตื่นน้ำในอยู่พุ่นมันบ่เคยอาบน้ำ
มันตื่นบางเทื่อมันเห็นมาก็ตื่นมากลางคืน
อืมแม่น
แต่ถือว่าได้เนาะแนวมีแนวปิดหลอก คือว่าพากันแสงกันแสงล้อมให้คำเหมือนมา ล้อมข้างนอก บ่อยมันเห็นนั่นเห็นนี่
มันผัดไปมาเนาะย่านแต่นี่แหละหมูนะ
แล้วซองมากอะ คันเอาล้อมไว้นั่นยุ่งกับพวกเขากินมันอีก
เออ
เฮาสิเอาหลอดไฟอันกระยุงมาติดนำ
คัน
ดอกไฟก็ยัง
มื้อเช้าเฮาก็ก่อฮื้อขึ้นไว้
ชื่อผักกันแซงมาเฮ้ย
เฮา <coughs> กำลังอันติดคอกจ้างเขามาเฮ็ดคอกหมูนี่แหละ
เจ้าก็เลี้ยงบ่
เอามา10แม่
ป้าด
มีแต่ไม่เครือหมด หมูแม่สาว
เป็นแม่คนตามบ่
8,000ก็มี9,000ก็มี10,000ก็มีเอามา
อืม
จ้างเขามาจอดคอกเล็กเป็นวังเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องไว้
อืม
แล้วก็บอลมันสิได้ลูกนี่ก็เฮ็ดคอกอีกต่างหาก
อืม
ขอกเลยเนาะมันจังคัก
เล็กเขามีแต่จอด
มาตรฐานเลย
เฉย
ก็มาตรฐานของเขา
มันบ่มีได้ใหม่ก็ได้ถ้ามีใหม่นี่ก็ใครอยู่
หายาก
ไม่เจ้าของอันนี้กะ
มันบ่มีใหม่ก็ห่วยเล็กโลดแหละ
ไม่เจ้าของ ทำซื้อก็บ่ไหวเอาเล็กดีกว่า ไม่มันแพงเดี๋ยวนี้นะ
เส้น เส้นร้อยปลายก็มีเส้นละร้อยก็มี
อืม
เรื่องเอาเกรดแม่มันก็
ใครแต่พอถาเราเป็นหมอพี่น้องเลี้ยงหมูกะ
ต้อง
ไผก็เลี้ยงหมูหลายหลายเดี๋ยวนี้
หลายหลายก็ได้ขายอยู่หมูนี่
เนาะ
ใครก็เลี้ยงแนวอื่นไหน
เออ
มันขายง่ายนะ
4 เดือน
คันเอาบ่
โทรให้เขามาเอาหล่นเด็กค่ะ
คันเอาว่าเฮาบ่คุ้น คันว่าเฮาบ่คุ้นเฮาก็ อันเฮาก็ขายโลดลูกมันนะ
อืมแม่น
ตัว
ลูกมันออกมาแล้ว
มื้อนั้นมาหาเลาะอยู่ถามเฮาบ่นึงบ่เอาแพงโพดว่าซั่น ก็สิซื้อว่าตัว1,800แล้ววะ
อืม เฮาก็ว่าอยากได้ลูกมันมาเลี้ยงอยู่ซ้ำออกนม
ขานี่มัน เจ็บขานี่บ่ คันตื่นมันแห้งหักเราได้ขานะหมูนี่
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวดูเบิ่งคัน ดีอยู่คันมันย่านแต่ว่ามันหักเท่านั้นเฮานั่น เรื่องเฮาปัวนี่
หักมันลุกใจเราอยากได้อยู่เนาะ
มันลุกได้อยู่บ่
ขาหนานะ
คันมันนั่น คันถือว่ามันหักจังซี่เนาะมันก็ใช้เวลาโดนเราได้
อืม
ยางสามขาอยู่หั่นแหละ
ใครอยู่กับมันลุกได้นะ
มันลุกบ่ได้จักดีไปทางหน้านี่ ตื่นมันแห้งหมู ตื่นแห้งแหละขูดไปทั้งแห้งเลยแหละ ย่านแต่แนวเดียวแหละมูล ค่ำๆมือขาวางขอวาง
บ่ายมึงด้วย
ขอตรงนี้มันเจ็บอยู่บ่ ขอว่างานละเหยียดได้บ่เหยียดมาทางหน้าได้บ่
เหยียดได้เหยียดอยู่ มัน
โอ้ย่อได้อยู่
มันได้อยู่
จ่องนะ
เป็นหยังมันเจ็บเจ็บเจ็บ
ตอนนั้นมันยังผิกมานอนพี่อยู่ผิกมาขังผิก หักเยอะรู้สึกมัน
โคตร
มันเจ็บนี่แหละ
เมื่อยมันบ่มีแห้งอะเบิ่งมันหายใจ
ดูไป แต่เนี่ย
เช้าไวๆเด้อ
บุเพ่เรานำมานั่นก็เขาก็เอาจบประเภทรูปของเวนมา ลบเช็ดให้มันใส่ไปจบประเภทลูกเช็ดให้เช็ดตัวเอา
โดย
ข้างบนขั้นบนนั่นก็จะสู้มันมือหมดแล้ว
คือสีเศร้าเนาะ ได้ซักยาแล้วพี่น้องมาฮอดดีสลอยสิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ
มึง ยังกินนมอยู่ครับเป็นไม้ไว้
พอกันคลิปหน้าพี่น้องไปแล้วสบายด
เอาไว้
ี
สบายดี
พูดเถอะกันยาว